อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อฮามิดะห์ กิจประพันธ์ค่ะ
ครับ ก่อนหน้านี้
ป่วย
เป็นอะไรครับ
เป็นไทรอยด์ก่อน แล้วก็มาเป็นรูมาตอยด์
อาการเป็นไงบ้าง
อาการก็คือปวด ตามข้ออย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับแบบข้อติดข้อยึด ก็ไปหาหมอ ก็เลย แล้วก็ ตอนแรกก็ไปหาหมอก็ทานยาก็ยังไม่มีผลอะไร แบบหมอเขาสันนิษฐานไม่ได้ว่าเราเป็น
อืม
จนแบบครึ่งเดือนกว่าๆหมอก็จับตรวจเลือดถึงได้รู้ว่าเป็นรูมาตอยด์ แล้วก็ทานยาก็ยังไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
เพราะว่าค่าอักเสบเลือดเยอะมากเกือบ 100%
โอ้โฮทานมานานไหมครับทานยาของหมอมานาน
ของหมอก็คือแค่2อาทิตย์ที่ว่าให้ทาน ก็2อาทิตย์ก็ยังไม่ดีขึ้น
อืมอืม
ก็มาทานตัวเนี้ย มีน้องที่ทำงานของ แฟนเขาแนะนำ
ครับ
ก็ทานตัวนี้ไปได้2อาทิตย์ ก็หมอก็ให้ไปเจาะเลือดอีก ผลเลือดก็คือว่าจากเกือบ 100% เนี่ย มันก็ดีขึ้นมาเกือบครึ่ง
อืม
แล้วตอนนี้ก็ไปเจาะทานมาได้เป็นเกือบ2เดือนละ 2เดือนได้แล้ว เขาก็ให้เจาะเลือดใหม่ ก็คือผลเลือดก็คือเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จากอาการที่ว่าเราเดินไม่ได้เลยนอนติดเตียงอ่ะก็คือเริ่มเดินได้
ครับ อืม
แล้วก็ที่ว่าข้อเริ่มติดเริ่มยึดเราก็ขยับตัวอะไรต่ออะไรช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น
อืมตอนนั้นทานไปเยอะไหมครับตอนนั้น
ก็ทานเช้า2เม็ด
เช้า2เม็ด
เย็น2เม็ด
เย็น2เม็ด
เริ่มทีแรกก่อนเลย ก็คือปวด ก็เขาก็แบบเหมือนกับแบบเขากระทุ้งออกเงี้ย ก็ทนเอา พอตอนหลังทานไปได้กล่องหนึ่งก็จะเริ่มเปลี่ยน
ครับ
พอเราเริ่มดีขึ้น เราก็จะมาทานเช้าเม็ด ก่อนนอนเม็ด
อืม
อย่างละเม็ด
แล้วก็ไปตรวจ
แล้วก็ไปตรวจ
กับหมอแล้วก็ค่าเลือดก็ลดลงมาด้วย
ลดลง
อืมแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ดีขึ้น
ดีขึ้น
ขับรถได้แล้ว
ยังทานอยู่ไหมครับเนี่ย
ทานอยู่ค่ะ
ทานอยู่
ก็ยังทานอยู่ ก็ อยากให้ลองทานดู เพราะว่า ประสบด้วยตัวเองจากที่ว่าเดินไม่ได้เลย นอนติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ทานตัวเนี้ย ตามที่แบบแรกๆเลย 2 เม็ดก่อนอะไรอย่างเงี้ย พอ หลังจากนั้นเราก็มาปรับเหลืออย่างละเม็ดเช้าเย็นเนี่ย ก็คือว่าเราเดินได้อะไรได้เงี้ย มันรักษาภายในเราอะ จากที่ว่าข้างในเราเริ่มไม่ดีแล้ว มันก็จะเริ่มฟื้นฟูปรับสภาพ เราจะรู้ตัวเราข้างในอะว่าเราข้างในเราดีขึ้น
ครับ
จากที่แบบแย่ล้าไปหมดแบบปวดตึงอะข้อแบบแขนนี่ยกไม่ขึ้นเลย ยกไม่ได้เลย ก็เริ่มที่จะขยับได้อะไรได้ ตอนนี้ก็จากที่เคยขับมอไซค์ได้ ตอนนั้นขับไม่ได้ ตอนนี้เริ่มขับได้บ้างแล้ว ระยะแบบใกล้ๆ จากข้อที่เคยบวมก็เริ่มยุบลง
อืม
ปวดข้อปวดมือตามนิ้วเนี่ย เขาจะแบบบวม บวมใสให้เห็นเลย แต่ทีนี้พอทานตัวเนี้ยมันก็เริ่มยุบลงเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วแต่ แต่ละธาตุของแต่ละคนด้วยแต่เราก็ของเราเห็นผลเร็วอะ
อืม ครับ
เห็นผลเร็วแบบจนน่าตกใจหมอก็ตกใจว่าทำไมเห็นผลเร็ว
ก็ถึงว่า มหัศจรรย์มาก
ใช่เพราะว่าจาก100%เกือบ100หมอบอกว่าผลเลือดค่าความอักเสบเกือบ100ทานตัวนี้ได้เดือนกว่าๆเงี้ยก็มันลดเหลือ50
ปัจจุบันนี้ก็จะกลับมาใกล้กับปกติแล้ว
ใกล้ใกล้กับปกติแล้วจากไทรอยด์ก็คือปกติแล้วแต่ค่าความอักเสบตามข้อเนี้ยยังมีอยู่บ้างแต่ว่าก็ค่อยๆปรับไป
อืม
แล้วมันมีอาการแบบ มันไม่เพลียนะคือตื่นตัวสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ล้าไม่เพลีย
คือนอนน้อยก็ไม่เพลียแล้วไม่เหมือนแต่ก่อน
ก็ไม่เพลียไม่เป็นอะไร
ครับ
ก็โอเคใช้ดียาตัวนี้อยากให้ลองใช้